สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอเต่างอยนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ เราจะมาไหว้สักการะนะครับ องค์พญาเต่างอยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มากับ ตรบนะครับ <laughs>
ตลบ
ตำรวจบอลครับ เนี่ยครับ ก็เราก็อยู่ในบริเวณ ของ องค์พญาเต่างอยแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ <coughs> ก็จะมีในส่วนของแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ ที่ ขาย อยู่บริเวณใกล้ๆกับองค์พญาเต่างอยนะครับ
เบิ่ง แผ่นเก่งเลขรถ มีตัวเฮาได้อยู่เด้อ
<laughs> เว้ย กันได้ก็ต้องจัดแล้ว เนี่ยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ องค์พญาเต่างอยของเราก็ เนี่ยครับตั้งอยู่ บริเวณในอำเภอเต่างอยเลยนะครับ ก็จะ ตั้งเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้แหละครับที่ ลุงพลนะครับผมได้มา <laughs> ทำ MV นะครับ MV เพลงเต่างอยนะครับ ร่วมกับคุณจินตลาภูลาภนะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปรับแสงให้มัน สว่างนิดนึงโอเคครับผม เราก็จะเห็นนะครับในส่วนของ พวก ดอกไม้พวงมาลัยนะครับ ก็จะเต็มไป เยอะเลยนะครับผม มีเต่าเล็กเต่าน้อยเต่าใหญ่นะครับ เพราะว่า สำหรับใครที่มาขอพรนะครับ หรือ ขอโชคลาภต่างๆนะครับผมถ้าได้ดังสมใจหมายนะครับ ก็จะ มาแก้บนอยู่ตรงนี้กันนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของประชาชนนะครับที่ พากัน มา ขอพรสักการะอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่โยนเหรียญด้วยนะครับ โยนเหรียญ ก็คือขอโชคขอลาภขอการเงินขอการงานอะไรต่างๆนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็คือตรบนะครับตรบของเรา ตรบก็ถ้ามีเงินเหรียญก็โยนเข้าไปตรงช่องความรักนะครับ ไม่สมหวังสักทีนะครับไม่รู้จะโยนลงหรือเปล่านะครับ กับการเงินนี่คือมีพร้อมแล้วเอาเป็นความรักครับที่ยังไม่สมหวังครับ อันนี้ต้องขอก่อนนะขอขมาก่อนนะครับว่าขอให้ลูกได้โยนลงในสิ่งที่ลูกต้องการนะครับถ้าขอแล้วมันจะลงครับจริงๆครับ นั่นเห็นไหมครับโอ้โห <laughs> ครับลงแล้ว
เดี๋ยว
ลงนะ
ชั่งน้ำหนักครับ
โอ้โห ไม่ลงครับผม ก็
ชั่งน้ำหนักดูก่อนเหรียญแรก
เป็นการชั่งน้ำหนักนะครับผมไปโยนตรงกลางก็ได้นะเพื่อความถนัดนะครับ อันนี้ตำรวจบอลต้องการเอาความรักให้ได้นะครับ เนี่ยครับ
ทดสอบกัน
ทดสอบนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ โยนลงไปนะครับ
วันนี้แหละ
<laughs> ก็ยังไม่ได้นะครับผม
นี่บาท
อ้าวโอ้โหใกล้เคียงแล้วครับผม ความรักกำลังจะเกิด โอ้ยังครับ นั่นโอ้โหความรักไม่สมหวังครับลงไปแล้วครับแต่ กระดอนออกมาครับ โอ้
ยุ่นดีๆ
โอ้
นั่นนะ
โหไม่น่าเชื่อครับผม ตรบโยนไปลงไปแล้วนะครับแต่ว่ากระดอนออกมาครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
สงสัย ดวงความรักจะไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับตรบนะครับ ก็ ใครเห็นใจตำรวจบอลก็
มันฉับลงไปแล้ว
มันฉอบลงไปแล้วครับแต่ว่ามันกระดอนออกมาครับ แสดงว่าความรักยังไม่เกิดนะครับแต่ว่าสำหรับสาวๆคนไหนที่
มันต้องลงทุนนะเมื่อกี้เหรียญบาท
<laughs> อันนี้คือความรักก้อนใหญ่เขากำลังจะมาครับ <laughs> เมื่อกี้บอกว่าขอความรักเหรียญบาทขอตอนนี้ขอเป็นความรักเหรียญ10แล้วครับ
เหรียญ10เลยเหรอ
จะเอาให้ได้แล้วนะครับผมตำรวจบอล โอ้โหแสดงว่าบุญความรักยังไม่มาครับแต่ว่าสาวๆคนไหน <laughs> ที่ยังโสดอยู่ก็ติดต่อได้นะครับผม
หรือต้องเอาเหรียญ10
โอ้ อันนี้คือแล้วแต่ศรัทธาเลยครับผม แล้วแต่ศรัทธาของตำรวจบอลนะครับ ขออธิษฐานครับบอกว่าความรักจงบังเกิดครับ ก็จะได้สิ่งนั้นจริงๆครับ โอ้โหเกือบครับเกือบครับ อันนี้ผมก็เคยมาขออธิษฐานแล้วครับหลายทีแล้วผมก็โยนไม่ลงจริงๆครับ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณโดยรอบนะครับผม ของ องค์พญาเต่างอยของเรานะครับ
ว้าว
เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของฝั่งสะพานบ้างนะครับ สะพาน แล้วก็ตรงริมคลอง นะครับ ลำคลองเต่างอยนะครับเป็นยังไง นะครับช่วงนี้ไม่มีน้ำนะครับ หน้าน้ำน่าจะแห้งไปนะครับช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยจะไม่มีน้ำครับ <laughs> น่าจะมีช่วงเดียวคือหน้าฝนนะครับ อันนี้คือ บริเวณ น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะครับเต่างอยนะครับ ของพญาเต่างอยของเรานะครับ มีที่มานะครับตรงนี้ ลำธารนี้นะครับผม
น่าจะ ทำฝาย
ครับ
ทำฝาย
น่าจะเป็นฝายเขาก็มีสะพานแขวนด้วยนะครับ
ว้าว
ที่เราเห็นกันนะครับ
ถ้ามีฝายนี่ เก็บน้ำเลย
ครับ บรรยากาศโดยรอบตอนช่วงเย็นๆก็ ร่มรื่นดีนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวชม ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับมาขอพรสักการะนะครับก็มาได้นะครับผม ที่สถานที่ตรงนี้แหละครับที่คุณจินตลาภูลลาภนะครับ แล้วก็คุณ ลุงพลของเรานะครับมาถ่ายทำ MV นะครับเพลงเต่างอยนะครับก็มาทำกันตรงนี้แหละครับผม โอเค ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณสัก 6 นาฬิกานะครับ50 นาทีนะครับ ก็เกือบ5 โมงแล้วนะครับผม ก็ ฝาก สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับใครสนใจมาที่อำเภอเต่างอยก็ มาได้ทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้โควิดก็ต้อง สวมแมสนะครับผมทำตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิดของเราด้วยนะครับผม ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ